สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องมิ้นไอเดีย channel จะพามาเที่ยวสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ค่ะ เป็นสวนสาธารณะ สวนพฤกษาชาติที่สวยงามค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์เป็นสวนที่มีชาวกรุงเทพมาเที่ยวชมกันมากมายค่ะ เวลาวันหยุดพักผ่อน คือวันเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ต่างๆ จะมีนักท่องเที่ยวมากันมากมายค่ะ เดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ
เรามาเดินชมกันไปเรื่อยๆค่ะ
ที่นี่มีนกมากมายค่ะ มีหลายพันธุ์นะคะ เดินไปก็ได้ยินแต่เสียงนกค่ะ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมากๆค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมนั่งพักค่ะ เวลาเราเดินมา เรามาพักผ่อนหรือมาทานอาหาร ตรงนี้ได้นะคะ ซื้ออะไรมาทานได้ค่ะ แล้วก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะคะ ที่นี่ต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาค่ะ เมื่อก่อนนะคะจะ เอ่อ มีคนมาขายอาหารให้ปลา แต่ตอนนี้ไม่มีปลาแล้วค่ะ ปลาเอาออกไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นน้ำตกค่ะ ชมบรรยากาศ สวยๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่มเต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ พื้นที่ที่นี่นะคะกว้างประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แปดร้อยเท่าไหร่มิ้นจำไม่ได้แล้วค่ะ แปดร้อยกว่าๆค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศาลานั่งพักค่ะ เวลาใครจะพักผ่อนหรือเข้ามานั่งตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดประชาประชาสัมพันธ์ค่ะ เช้าวันนี้มิ้นตั้งใจมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ เป็นสวนสาธารณะ สวนพฤกษาชาติที่สวยมากๆ ในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้มิ้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ